สวัสดีครับ มาพบกับผม บีบอย Channel นะครับผมนะแล้ววันนี้ผมก็จะมานั่งตัดคลิปนะครับ ที่ผมเนี่ยแข่งรถในเกม Free Fire ก่อนอื่นขั้นตอนแรกนะครับผมนะผมเข้ามาใน KineMaster ใช่ไหมแล้วผมก็เข้าไปทาง Media ครับผม เอานี่มา เดี๋ยวแป๊บนึง คัดชนมันก็คือการตัดฉากใดฉากหนึ่งออกครับผม อย่างเช่นผมไม่ชอบฉากนี้ผมก็ตัดฉากนี้ออกครับ ด้วยวิธีการนี้แป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเรามา คือเราตัดเปิดคลิปเสร็จแล้ว ต่อไปมันก็คือคัดชนแหละ แต่เอาจริงๆเราจะทำคัดชนแล้วตอนเนี้ย เราจะมาแข่งรถกันนะทุกคน ขอแบ่งการตัดนะครับ ออกเป็น 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คัดชน ขั้นตอนที่ 2 ตัดซูมเข้าซูมออกทุกคน และขั้นตอนที่ 3 เราก็ใส่มุกใส่แทรกวิดีโอ อย่างเช่น intro หรืออะไรเข้าไป ส่วนขั้นตอนที่ 4 เราก็ใส่พวก layer พวกภาพกันเข้าไปนะทุกคน แต่ไม่ใช่เกมแข่งรถแต่อย่างใด สมมุติผมจะเอาตรงนี้ออกใช่ไหมสมมุตินะ ผมก็แยกตรงนี้ออก แล้วก็ผมก็ หาจุดที่ จะเอาออก จะตัดออกไป อ่ะอย่างนี้คือคัดชนทุกคนมันจะออกมาเป็นประมาณ
แต่อย่างใด แม่
วิธีนี้จะช่วยอะไรใช่ไหมทุกคน มันจะช่วยในการที่บางครั้งเนี่ยเราพูดเบื่อเกินไปในคลิป เราก็จะตัดไอ้ช่วงที่น่าเบื่อนั้นนะออกนะทุกคน จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาผมทำคลิปเนี่ยมันมีช็อตน่าเบื่อเยอะมากนะทุกคน แต่ผมก็ต้องตัดออกครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่ 2 เลยดีกว่าการซูมเข้าซูมออก แต่ตอนนี้เราผมขอตัดคัดชนให้เสร็จก่อนนะทุกคน ไป ถ้ามาถึงขั้นตอนที่ 2 นะครับ คือ ตอนแรกเขาก่อสร้างยังไง แล้วผมก็แบบ มันแบบเขาทำถนนกันแล้วเสียงมันดังทุกคนผมเลยต้องหยุดก่อนนะ ให้เขาทำให้เสร็จแล้วตอนนี้มันก็เย็นแล้วแหละทุกคน ต่อไปนะครับ หลังจากเราตัดคัดชนเสร็จแล้วนะทุกคน ให้เรา ตัดซูมโดยวิธีการซูมนะทุกคนให้เราทำงี้ครับ สมมุติว่าเราจะเอาตรงนี้ใช่ไหมสมมุตินะสมมุติว่าเราจะเอาตรงนี้เราก็ กดเข้ามาที่ตัวเฟรมครับผม แล้วเราก็กดกรรไกรครับ แล้วเราก็แยกที่หัวอ่านเลย แล้วเราก็ เลื่อนเฟรมมาตรงที่เราต้องการอ่ะสมมุติว่าผมสักตรงนี้แล้วกันนะ แล้วผมก็แยก ที่หัวอ่านเหมือนเดิมนะ แล้วผมก็ทำการติ๊กถูกได้เลย แล้วนั้นเนี่ยผมก็ คลิกเข้ามาตรงตัวนี้นะครับ ตรงกลาง ที่เราทำระหว่าง 2 อันนั้นนะครับ ให้เข้ามานะครับที่ตัวนี้ครับผมอันกลางครับ กดเข้ามาจิ้มเอานิ้วจิ้มเข้าไปเลย ตอนแรกของเพื่อนๆจะมาเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กดมาที่อันหลังครับ อยู่ที่ว่าเราจะซูมเข้าหรือซูมออกสมมุติว่าผมจะทำซูมเข้าให้มันเล็กลง เหมือนเวลาบอกมุกแป๊ก หรือว่าจะทำซูมออก อันนี้ก็ได้หมดนะครับสมมุติผมทำซูมเข้าแล้วกัน มันก็จะมาประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราลืมพูดสโลแกนป่ะ ประมาณนี้ทุกคนครับ ต่อมานะครับ มันมียกเว้นนะกรณีหนึ่งนะทุกคน สมมุติว่ามันอยู่ริมริมแบบนี้นะ หรือทุกคนต้องการเอาครึ่งหนึ่งสมมุติเดี๋ยวผมหาช็อตสักช็อตหนึ่งแล้วกันสมมุติผมเอาอันนี้แล้วกันนะ สมมุติเพื่อนๆเนี่ยจะต้องการพื้นที่ฝั่งเนี้ยฝั่งขวาของเส้นนะครับ จนถึงตัวบวกเพื่อนๆก็กดมาตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดเข้ามาเหมือนเดิมแยกที่หัวอ่านแล้วก็ติ๊กถูกเลย ไม่ต้องกด2รอบนะทุกคน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขั้นตอนวิธีการก็ทำเหมือนเดิมเลย เพียงแค่ปรับจาก2เป็น1 1เป็น3คือมันได้หมดเลยมันแล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมนะ ต่อไปนะครับ กระบวนการตัดต่อคลิป1คลิป ก็ไปถึงขั้นตอนที่3นะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัดซูมก่อนแล้วกัน โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีที่3ไม่ใช่สิ ไปดูขั้นตอนที่3กันเลยดีกว่าครับ ไปดูเลยครับ ขั้นตอนที่3นะครับ คือการแทรกวิดีโอเข้าไปนะครับ ที่ไม่ใช่วิดีโอ layer นะ ก็คือการเพิ่ม intro การใส่มุกใส่อะไรเข้าไปก่อนนะตอนนี้นะครับ เอาภาพแทรกครับ วิธีง่ายๆครับ เราก็กดเข้ามาจึ๊ก media นะครับ แล้วเราก็หาภาพ สมมุติว่าเราเอาภาพจาก Export นะครับ คือวิดีโอของผมอยู่ใน Export ไงแล้วผมก็ไปเอา intro มาใส่นะครับ แค่นี้ไม่ยาก สมมุติว่ามันอยู่กึ่งกลางนี้ เราก็เอาอะไรมาใส่แทรกเหมือนเดิมแค่นั้นเอง แค่กดตรงเนี่ยลากมาให้เส้นสีแดงอยู่ตรงรูปบวกเนี่ยนะครับผมนะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ media แล้วก็ทำเหมือนเดิมแค่นั้นเอง และขั้นตอนที่ 4 คือการเพิ่ม layer ครับผม layer ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือ วิดีโอแทรก หรือเสียงเอฟเฟกต์รูปภาพต่างๆที่เราจะใส่เข้ามานะครับ การตัดให้ดีคือตัดเล่าเรื่องยังไงแล้วเราตัดเนื้อหาสำคัญออกไปเยอะมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ตัดให้ดูแล้วตลกทุกคน เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคน แต่ของผมเนี่ยมันไปเรื่อยๆ แล้วแต่อารมณ์ความขี้เกียจ เพิ่ม layer ยังไงเราก็แค่กดเข้ามาที่ layer ครับ มันก็จะมีให้หลายแบบเลย อันแรกคือ media media ก็คือการ เพิ่มภาพหรือวิดีโอเข้าไปนะครับทุกคน ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ภาพวิดีโอ หรือว่าการใส่ฉากเขียว การใส่ CG Special Effect เพิ่มเข้าไปก็กดอันนี้ได้เลย ต่อไป Effect ครับผม มันคือผลกระทบต่อรูปภาพใน media หลักทุกคน มันจะส่งผลกระทบโดยตรงเลย ถ้าเกิดคุณทำออกมาดีบางครั้งมันรกนะ ในการใส่เอฟเฟกต์ที่มากเกินไปครับผม ต่อไปครับสติกเกอร์ครับ เราสามารถโหลดสติกเกอร์ได้ในนี้เลยนะครับ โดยสติกเกอร์ที่เขามีมาให้มันก็เป็นสติกเกอร์ง่อยๆหน่อย เราก็ต้องโหลดเพิ่มมานะครับ สติกเกอร์มันอาจจะมีเพิ่มเอฟเฟกต์เราใช้คำว่าเอฟเฟกต์ด้วยก็ได้ เพราะว่าในสติกเกอร์เนี้ยมันมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าเขาจะแจก CG หรือแจกอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ในนี้ดูได้นะครับ แจกฉากเขียวในนี้มีเยอะเลยนะ แต่ผมไม่ค่อยไปใช้ฉากเขียวเขาหรอกนะครับ เพราะว่าคลิปของผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ฉากเขียวอยู่แล้ว ต่อไปครับผมตัว T คือตัวหนังสือครับผม เราสามารถเลือกตัวหนังสือและใส่ฟอนต์ได้ครับ แล้วก็ต่อไปครับรูปพู่กันหรือรูปปากกาที่เราเห็นนี่คือพู่กันใช่ไหมเราสามารถกดเข้าไปในนี้ครับผมแล้วก็สามารถวาดภาพเขียนภาพได้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีละอันแล้วกัน ใน media ครับ เราเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้การเพิ่มปกติสมมุติว่า นี่กูบันทึกไว้ทำไมวะเนี่ย สมมุติผมเพิ่มภาพนี้เข้าไป พอเราเพิ่มภาพนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมาอยู่บนหน้านี้ เราสามารถปรับย่อขยาย แกว่งซ้ายแกว่งขวาได้นะครับ เอาไว้ตรงไหน ถ้าคิดว่ามันสั้นมันยาวไปตามความเหมาะสม เราสามารถลากปรับความสั้นความยาวที่เราอยากให้ว่ามันจะอยู่นานแค่ไหนเนี่ย เราสามารถกดท้ายเฟรมแล้วก็ลากได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมนะ Layer Effect ใน Layer Effect เขาจะมีให้เลือกหลายอย่างเพียงแค่เรากดเข้าไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ไปหาซื้อกันมาได้ อย่างตัวนี้เมื่อก่อนมันคือตัวเสียตังค์นะทุกคนตัวนี้ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าการตลาดของ KineMaster เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเราเอามันมีผลกระทบต่อรูปภาพยังไง มันก็จะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าผมเอาอันนี้นะ สมมุติเหมาะกับการทำไฮไลท์หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นเหมือนช็อตเด็ดมากกว่านะสำหรับตัวนี้นะ หรือว่าอันนี้ผมมีแค่ 3 อันนะบอกก่อนผมโหลดมาแค่ 2 อันทุกคนส่วนอันเบอร์อันนั้นมันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เราทำความรู้จักกับ 2 อันไปแล้ว ต่อไปนะครับสติกเกอร์นะครับผมมีหลายอันเลยนะครับ ก็สมมุติว่าผมใส่อันสมมุตินะสมมุติใส่อันนี้ไปแล้วกันสมมุติอยากให้เป็นมีเครื่องบินมีก้อนเมฆนะครับ อยากใส่ก้อนเมฆเข้าไปอันนี้เราก็ใส่ก้อนเมฆเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเหมือนเดิมปรับลากยาวได้ปกตินะครับ ต่อไปนะครับ ตัว T คือตัวอักษรทุกคน คุณสามารถกดเข้าไปในตัวอักษร แล้วก็พิมพ์ได้เหมือนแป้นพิมพ์ปกติของคุณเลยนะครับ ถ้าคุณจะใส่ฟอนต์สมมุติผม พิมพ์ตึ๊ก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  เสร็จแล้วเราใส่ฟอนต์แล้วแค่เข้ามาที่ตัว A เนี่ยแล้วเราก็เลือกฟอนต์เราพิมพ์ภาษาอะไรเราต้องใช้ฟอนต์นั้นนะทุกคน อันนี้คือภาษาในมือถือของเราที่มีมาให้ อันนี้คือภาษาที่ในเกมแถมมาให้ อันเนี้ยจะเหมือนกันทุกคนนะไอภาษาละตินเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกคน เพราะมันมากับแอป แต่ภาษาเนี้ยมันแล้วแต่เครื่องและยี่ห้อของเพื่อนๆนะครับ ย้ำนะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆใช้ Android หรือ iOS นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว มันก็แล้วแต่ถ้าสมมุติคุณเล่นในคอมมันอาจจะเป็นอีกอย่าง แล้วแต่มือถือแล้วแต่รุ่นของเพื่อนๆนะ ต่อไปครับผม ตัวภาษาคุณสามารถเลือกได้ที่ร้านค้า แต่ส่วนใหญ่ผมใช้ภาษาไทย ผมก็โหลดภาษาไทยมาเยอะ มันจะมีภาษาจีน ญี่ปุ่น มันมีเป็นร้อยๆภาษาเพื่อนๆไปหาดูนะครับ
ไอ้แจ้
แค่นี้ครับผม ต่อไปก็วาดนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย สมมุติผมวาดไป ปื๊ดปื๊ดปื๊ด สามารถเลือกแสงได้นะครับ หรือสามารถ เลือกขนาดนะ อันนี้ยางลบนะครับ สมมุติผมเอาแปรงนี้ ผมก็ตืดตืดตืดเอาอันนี้ก็ตืด เอาอันนี้ก็ ตืด อันนี้ก็ คือเล่นได้เพื่อนๆหาเล่นกันได้ครับผม ก็ มีเท่านี้นะทุกคนที่ผมจะบอกนะครับ แล้ว มันจะเป็นยังไงถ้าผมตัดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยไปดู คลิป ของช่อง Gamer Movie นะทุกคนเพราะโอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลืมกดกระดิ่งสำหรับคลิปใหม่มาทุกวันพุธและวันเสาร์จะพยายามลงให้ตรงเวลาแต่ช่วงหลังนี้ผมก็ตรงเวลาตลอดนะทุกคน ถ้ามีธุระหรือเหตุสำคัญจริงๆ ผมก็อาจจะลงไม่ตรงเวลา อาจจะเลทไปสักหน่อยหรืออาจจะเลทไป 2-3 วันเลยมันอยู่ที่สถานการณ์นะตอนนั้นนะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ